อันนี้ไม่จริงครับ เพราะว่าไส้เลื่อนชนิดที่เป็นแต่กำเนิดเนี่ยเราป้องกันไม่ได้นะครับ แต่ชนิดที่เป็นภายหลังที่เป็นจากกล้ามเนื้อหรือเนื้อเยื่ออ่อนแรงเนี่ย การใส่หรือไม่ใส่กางเกงในก็ไม่ได้ไปป้องกันในส่วนนั้นครับ อันนี้ไม่แน่ใจนะครับ แต่คิดว่าการกระโดดบ่อยๆเนี่ยอาจจะเพิ่มความดันในช่องท้อง หรือว่าเพิ่มแรงโน้มถ่วง อาจจะทำให้เกิดไส้เลื่อนได้ในคนไข้ที่มีภาวะกล้ามเนื้อหรือผนังหน้าท้องหย่อนยานนะครับ ไม่จริงครับ เพราะว่าไส้เลื่อนก็เกิดในผู้หญิงได้เหมือนกัน แต่โอกาสการเกิดน้อยกว่าผู้ชายครับ และก็มีอาการมาด้วยก้อนเหมือนกันครับ